สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัหมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมา ทิยามิ
วิการโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจา
นัจจา
คีตา
คีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิสุกทัสสนะ
วิสุกทัสสนะ
มาลาคันธา
มาลาคันธา
วิเลปนะ
วิเรปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนทานา
วิภูสนฐานา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันตินัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระ ผู้มีพระภาคเจ้า นั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ต ไปดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระ
ใส่ผู้มานำกัน
ผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้มานำกันอยู่ไสนี่
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
พระ
เอ้า
องค์ใด
มาผู้เดียวตินี่
ปฏิบัติดีแล
อัน ยกมือถามมันว่ามาจักค้นว่าหั่นเด้
ว ธัมม
ป๊า
ยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
มาไกลแสนไกลนะครับนี่
อิเม หิสกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิภูสยามา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ของทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ปัจจิมาทนตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสกาเลทุกตังปนาการปุเตปฏิคันหา ตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมมากังทีฆรตังหิตายาสุขายา เพื่อ ประโยชน์และความสุขแก่ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ข้าพเจ้าเพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมานินา ยังบุญยังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสะเดชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเหตุแห่งบุญนั้น เยนะวาจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาตุอัจฉยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดจึงโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวาริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโร มาเส
สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้